มารอซาวยังไงให้ดูโรแมนติกให้ดูแบบเหมือนขับรถจีบกันเหมือนแบบว่าFC ชอบนะหมายถึงตัวเองเนี่ยแหละชอบไปเถอะไปเถอะไม่ว่าอะไรหรอก เอาสิเราแค่นี้เราก็ดูช่วงระหว่างน้องรอซาวเนาะช่วงระหว่างที่รอทีมงานเขาติดตั้งเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยน้องรอซาวเขาก็ขับรถเล่นกันอยู่เนี่ยค่ะอลิสนางชิลมากสบายสบาย คุณนายเป็นคุณนายไปเขามีคนขับไง นางเป็นคุณนายนั่งสบายสบายไปเลยจ้า เขามีคนขับรถดีกรีนักแข่งด้วยเด้อคนขับรถเขาก็ชิวๆอลิสเธอก็นั่งไปชิวๆไป แล้วใครเห็นคลิปบ้างล่ะคลิปนุกลงอ่ะเกือบตกรถแล้วธนดลน่ะ พูด แย่เขาไงอีหลาอีหลาเพราะอีหลาเนี่ยอีหลาเกือบถีบตกรถดีนะซอยตัน <laughs> กอดไว้อ่ะไม่งั้นอ่ะตุยเลยนะเกือบตุยธนดลน่ะเกือบอีหลาซัดให้น่ารัก อยู่เขาเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักเนาะทุกคน แบบเนี้ยเราดูยังไงเราก็ดูอ่ะไม่เบื่อ
เอ้เฮ้เช็คสวัสดีครับฮัลโหลเอ้เช็ค สวัสดีครับฮัลโหลเช็คเฮ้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 เอ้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 เช็คสวัสดีครับ
ถอยหลังบ่ได้ สองเทียบ่
เอ้เช็ค
น่าจะสองเทียเดี๋ยวนะ ครับ
เหยียบเบรก มันจะเป็นล็อกเหยียบตรงนี้ เหยียบไปเหยียบตรงนี้
อ๋อถอยหลัง
มันล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว ที่ไปเซ่
ที่ถอย
เอาถอยหลังกับเปลี่ยนเกียร์ด้วยเนาะ มันไม่เปลี่ยนเกียร์ป่ะ มันบ่คือกันทุกรุ่น
มันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
เอ้เฮ้เช็คสวัสดีครับฮัลโหล
ไปถอยหลัง มันดับเลยนะ
มันดับเลยรถมันดับ
ถอยหลังนี่แมนเลยดิ
เอาไปขึ้นเขาแล้วก็จ่ายเงินเขาได้ไหมเด้อ
เอ้เช็คสวัสดีครับฮัลโหลเอ้เฮ้เฮ้ เช็คเช็คเช็ค เอ้เฮ้เฮ้เอ้เฮ้เฮ้เอ้เฮ้เฮ้ เช็คสวัสดีครับฮัลโหลอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ เช็ค ผมไม่ยอม